ได้นะแต่ละข้อค่อนข้างจะต้องใช้เวลาคิดไปต่อเพิ่งถึงมองเห็นไหมมองเห็นไหมต้องขยายให้ไหมเดี๋ยวขยายให้หน่อยดิขยายให้หน่อยดิขยาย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 อือโอ้ มาข้อนี้อ่าปิดหน้ากันปั๊บฟึบข้อนี้เด็กมองเห็นโจทย์ไหมลูกอ่าเดี๋ยวย่อขยายขึ้นมาฟึบอือ มองเห็นไหมยังไม่เห็นเขาอีกเอาอีกขยายอีกอืบอ้าวเห็นยังอู้ใช่ไหมอ้าวเห็นโจทย์แล้วไปวับเอ่อข้อนี้จะเป็นโจทย์ประเภท root ซ้อน root แต่จริงๆมันมี trick อยู่นิดนึงนะมองเห็นอะไรไหมตรงนี้มองเห็นตรงนี้ไหมตรงนี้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 มันมี root สองตัวปะนี่ก็มี root สองตัวปะจับยกกำลังสองสองรอบที่หายนะอ่าฮะอ่าฮะนะมันจะเหลือเพียงแค่อะไรถ้าเขียนแบบนี้มันไม่ได้เขียนตรงกลางอุปมาอุปไมยว่ามองเห็นไหมมองเห็นไหมมองเห็นที่ครูโซ่ชี้ชี้ไหมมองเห็นไหมอุปมาอุปไมยว่าตรงนี้นะเห็นเห็นตรง root นี่ไหมตรง root เนี่ยอุปมาอุปไมยว่ามันจะต้องคิดแค่ข้างบนนะเนี่ยตรงนี้ป่ะงั้นลองดูสมการยกกำลังสองสองรอบออกไป root หายไปสองตัวนะจะเหลือเพียงแค่มองไม่เห็นยี่สิบห้ากำลังศูนย์ทั้งหมดยกกำลังสามบวกสามส่วนสี่หารเจ็ดส่วน สองร้อยห้าสิบหก x ฝั่งนั้นถูกยกกำลังไปแล้วสองรอบอ่ายกกำลังไปแล้วสองรอบมันก็จะต้องเหลือเหลืออะไรลูกใช่ไหมเหลือเพียงแค่ สี่ x กำลังสองบวกสองห้าหกหารเออ root มาหนึ่งร้อยยี่สิบส่วนห้า fac มาห้า fac ทั้งหมดยกกำลังสองห้าหกเออครูโซ่มีสองจอนะมองจอฝั่งอัดวิดีโอกับจอฝั่งที่เอาไว้เล่นเกมอ่ะโอเคเขาถามหาค่า x ไม่มีปัญหาก่อนอื่นทำฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันจะได้เคลียร์ฝั่งซ้ายให้เรียบร้อยยี่สิบห้ากำลังศูนย์ได้อะไรใช่ไหมอะไรก็ตามยกกำลังศูนย์ถ้าไม่ใช่ศูนย์มีค่าเป็นเออหนึ่งหนึ่งกำลังสามได้อะไรใช่เป็นหนึ่งอีกแล้วหนึ่งบวกกับสามส่วนสี่ทำส่วนให้เท่ากันหนึ่งบวกสามส่วนสี่ได้ใช่ไหมหนึ่งบวกสามส่วนสี่ส่วนหนึ่งเด็กๆคูณค่ะปั๊บสี่ส่วนสี่ตรงนี้เนาะนะครับออกมาเป็นเจ็ดส่วนสี่อ๋อข้างบนเหลือเจ็ดส่วนสี่ใช่ไหมเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนซะจัดการเอาล่างขึ้นมาข้างบนสอง ห้า หก x ส่วนเจ็ดอุ้ยตายแล้วเลขสั้นเชียวเป็นตัดทอนนะ reduce นะฟ้าบสี่อะไรสี่อะไรสี่ หนึ่ง สี่ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ สี่ สิบหกอุ้ยตายละฝั่งนี้เหลือเพียงแค่เออหกสิบสี่ x ไหนสิอีกฝั่งหนึ่งอ่าเด็กๆห้า factorial factorial คืออะไรคือการคูณกันถอยหลังมาเรื่อยๆต้องไม่ลงเพราะฉะนั้นห้า factorial คืออะไรลูกแอบคิดห้า factorial ก่อนห้า factorial นะห้า fact เกิดจากห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งลูกเหมือนกันถ้าเจ็ด factorial ก็คือเจ็ดคูณหกคูณห้าคูณสี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นห้า factorial จึงมีค่าเป็นเลขที่ว่านี้อ่าห้าคูณสี่เป็นยี่สิบนะครับแต่สามคูณสองเป็นหก ห้า สี่ ยี่สิบรวมกันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบอุ้ยตายแล้วเจตนาเหมือนตั้งใจ <laughs> ข้างบนได้ สี่ x กำลังสองบวกสองร้อยห้าสิบหกข้างล่างลูก square root of ตัดโจ๊ะโจ๊ะมันเลขเดียวกันเมื่อกี้ใช่ไหมใช่ไหมลูกหนึ่งร้อยยี่สิบเหมือนกันเหลือเพียงแค่ root ของสองร้อยห้าสิบหกโอเคไหมอุ้ยตายแล้วคุณพระคุณเจ้าคุณพระช่วยนะครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สองห้าหกด้วยมันยกกำลังนี่เออแล้วมันคือหนึ่งกำลังสองห้าหก หนึ่งกำลังสองห้าหกได้อะไรใช่ไหมหนึ่งยกกำลังอะไรก็ได้ตัวนั้นเพราะนั้นคำตอบตรงนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่งนะครับพอรู้ก็ยังคงเป็นหนึ่งตัวนี้ได้ สี่ x กำลังสองบวกสอง ร้อยห้าสิบหกฝั่งนี้ได้หกสิบสี่ x เคลียร์เลขก่อนนะใช่ไหมเออครูว่าเคลียร์เลขก่อนหรืออืมมองเห็นอะไรบ้างเห็นอะไรบ้างเห็นเออดีมากนะตัดอะไรดีดีไหมเออตัดสี่เออสี่หนึ่งสี่เท่าไหร่เมื่อกี้แอบหามาละสี่หกสิบสี่ใช่ไหมสี่อะไรนะเมื่อกี้เออสี่หนึ่งเป็นสี่สี่หกยี่สิบสี่แปลว่าตอนนี้ได้สิบหก x ได้ x กำลังสองได้อะไรลูกหกสิบสี่ย้ายข้างไหมแต่ฟอร์มงามเนาะนี่ x กำลังสองลูกลบสิบหก x ลูกบวกหกสิบสี่ลูกอุ้ยตายแล้วบางคนมองออกบางคนมองออกให้มองออกแล้วใช่ไหมกำลังสองสมบูรณ์ใช่ไหมหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองงั้นข้อนี้ยุบแล้วออกมาเป็นใช่ไหมโอ้ x ลบแปดทั้งหมดยกกำลังสองบางคนบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่อยากใช้วิธีนี้อยากใช้อะไรคูณกันได้หกสิบสี่รวมกันแล้วได้ลบสิบหกใช่ลบแปดกับลบแปดเลขเดียวกันเลยเป๊ะไหมลูกเป๊ะ เพราะฉะนั้น x ของหนูก็เลยออกมาเป็นเท่านี้ใช่ไหมครับสองตัวนี้ตัวเดียวกันแปลว่า x ของหนูนะครับ x ลบแปดอาจจะเป็นศูนย์ x ก็เลยอาจจะเป็นเท่าไหร่ลูกแปดจัดไป x เป็นแปดแทนค่าแปดเซวับตึ้งดึงเฮ้ยรอดด่านข้างหน้านี่คนน้อยๆสวย